สวัสดีค่ะ ได้เวลาไปห่างปกแล้วนะคะ ห่างปกกับห่าง วี ไอ พี แล้วนะคะ ห่างปกก็ไป สามหนึ่งห้าค่ะ ไป สามหนึ่งห้า เมื่อเช้า เมื่อเช้ามา หกหกหนึ่งหนึ่ง แล้วเด้อ ห่างปกเด้อพี่น้อง มาทั้งสองสูตรเลยนะคะ ทั้งสูตร อ่า ส้มลายแอปเปิลเลยนะคะ มาทั้งสองนะคะ อ่ะ ห่าง V ห่าง V เหรอ ห่าง V ก็มาหนึ่งทั้งสองเลยนะคะ เมื่อเช้ามาหนึ่ง มาหนึ่งทั้งสองเลยนะคะ อ่าวันนี้ลุ้นนะคะ ไปแบบสามตัวเลยนะคะ นี่นะคะ ห่างปก สามหนึ่ง กล้องไม่แจ่ม สามหนึ่ง ห้านะคะ สามหนึ่งห้า สามสอง สามหก สามเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ อ่า แล้วก็ห่าง V ก็ไป ศูนย์แปดสี่ นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ ไปประมาณนี้เลยนะคะ ไปตามใบเลยนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชอบสุดไหนไปสุดนั้นนะ ขอให้โชคดีนะคะ ห่างเด้อ